ภายในไม่เกิน 2 เดือน เงินทุนสำรองระหว่างประเทศของเขมรของฮุนเซนจะหมดไป นี่จะทำให้ระบบเศรษฐกิจข้างในกัมพูชานะพังทลาย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้นะ ที่ในกัมพูชาจะเกิดเนปาลโมเดล ประชาชนจะลุกฮือขึ้นมาโค่นล้มฮุนเซน ตอนนี้ฮุนเซนน่ะใกล้จะเป็นหมาจนตรอกไปเต็มทีแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเขาต้องดิ้นรนหนีตาย เขาจะต้องบังคับให้เบี้ยล่างของเขาที่อยู่ในประเทศไทย ให้เปิดด่านให้ได้ เพราะรายได้มากมายของฮุนเซนน่ะมันมาจากบ่อนการพนัน รวมทั้งไอ้พวกคอลเซ็นเตอร์ ไอ้พวกบ่อนออนไลน์ ไอ้พวกทุนจีนสีเทาทั้งหลาย ก็อยู่ตลอดแนวชายแดนไทยนี่แหละ พอเราปิดด่านไปเนี่ยมันทำให้พวกนี้ไม่มีรายได้ มันไม่มีเงินจากประเทศไทยถูกสูบออกไป เพราะฉะนั้นฮุนเซนถึงต้องการให้เปิดด่านให้ได้ แต่เขาก็มาบีบอะไรทหารไทยไม่ได้ ทหารไทยไม่ยอม เพราะฉะนั้นเขาจะต้องกดดันประเทศไทยจากภายในออกมา ด้วยการมากดดันนักการเมืองของไทยนี่แหละ เห็นไหม พวกเราก็ดูได้ว่าไอ้นักการเมืองตัวไหนบ้าง ที่มันรับใช้ฮุนเซน มันมีพรรคสีส้มคนไหนกล้าด่าฮุนเซนไหม มันมี สส. เพื่อไทยตัวไหนกล้าด่าฮุนเซนหรือเปล่า ทั้งที่มันฆ่าคนของเราไปตั้งมากมาย นักการเมืองไทยไม่มีใครด่าฮุนเซน แม้แต่รัฐบาลใหม่นี่ตั้งขึ้นมาได้ก็ตั้งใจว่าจะไปเปิดด่านให้ฮุนเซนเหมือนกัน เพราะว่าพวกมันนี่โกงประเทศไทย โกงเงินของพวกเราไปมากมายเหลือเกิน พากันเอาไปซ่อนไว้ในกัมพูชา และฮุนเซนน่ะมันรู้ว่ามันอยู่ตรงไหน นักการเมืองไทยคนไหน ข้าราชการไทยคนไหน นายทุนไทยคนไหน เอาไปซ่อนไว้ยังไง ซ่อนไว้ตรงไหน ถ้าฮุนเซนจนตรอกเมื่อไหร่ มันจะยึดหมดนะ กูไม่ปราณีใครหรอกนะ เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันก็เลยกลัว มันก็เลยหันมาเล่นงานพวกเราประเทศไทย บังคับให้พวกเราคนไทยไปเปิดด่านให้พวกมันซะ ซ้ำร้ายไปกว่านั้น พวกสื่อทั้งหลายที่เป็นสุนัขรับใช้นักการเมืองนี่ พี่น้องก็ไปดูได้สำนักไหนบ้าง มันก็มาล้างสมองคนไทย ป่าวประกาศปั่นหัวกันใหญ่ว่าให้เปิดด่าน ไอ้พวกนายทุนทั้งหลายที่ไปลงทุนอะไรไว้ก็เห็นแก่ตัว พ่อค้าทั้งหลายก็อยากจะได้ตังค์ ประเทศไทยจะพังกูไม่สน ต้องบังคับให้ทหารเปิดด่าน นักวิชาการไทยทั้งหลาย อาจารย์มหาวิทยาลัยผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ไอ้ห่าหน้าไม่อาย พวกนี้ก็ขายตัวรับใช้นักการเมือง รับใช้นายทุนพวกนี้ ตอนนี้ก็ด่าหน้ากันออกมา ด่าทหารไทย ล้างสมองคนไทย ให้พากันไปเปิดด่าน พวกนี้ก็รับใช้เจ้านายของมัน นักวิชาการพวกนี้ก็เป็นขี้ข้านักการเมือง นักการเมืองของไทยก็ไปเป็นขี้ข้าฮุนเซนอีกที ไอ้พวกที่พากันช่วยฮุนเซนทั้งหลายนี่ ทุกคนต่างดิ้นรนหนีตาย ฮุนเซนก็อยู่ต่อไม่ได้ถ้าไม่เปิดด่าน นักการเมืองไทยถ้าไม่เปิดด่านให้ ฮุนเซนก็ยึดทรัพย์ไป ไอ้พวกสื่อทั้งหลาย ไอ้พวกนักวิชาการก็จะพากันอดตาย ถ้านักการเมืองไทยพวกนี้เจ๊ง เพราะฉะนั้นพวกมันทุกฝ่ายจึงพร้อมใจกัน หันมาทำร้ายประเทศไทย หันมากดขี่พวกเราคนไทย หันมาบังคับกองทัพไทย ให้ไปเปิดด่านช่วยท่านฮุนเซน เจ้านายของพวกมัน